Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channal นะครับผม โอเคครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม LINERangers นะครับผมซึ่งเรามาอยู่ใน ID King นะครับผมซึ่งเป็น ID ที่อยู่กับลุงยุทธมายาวนานแล้วนะครับผมก็เป็น ID โคนี่เก่านั่นเองนะฮะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโปรไฟล์ King นะครับผม King Engine ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอา King มาใส่ใน LINERangers ก็ได้นะเพราะว่าเราเนี่ยเล่นทั้ง2เกมนะฮะท่านผู้ชมอ่ะนอกเรื่องกันไปเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเปิดกาช่าเกียร์กันนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะสำหรับเกียร์ร่มนะครับผมเกียร์ร่มจันทานะฮะแล้วก็เกียร์สร้อย นะครับผมก็พลาดไม่ได้เลยนะต้องมีไว้ใน ID นะครับผมถ้าเกิดไม่มีนี่คือแย่มากๆเลยนะฮะนี่ครับผมก็เกมเนี่ยได้เอาเพิ่มโอกาสมาอีก1ครั้งนะมีระยะเวลา3วันนะฮะเกียร์ชิ้นนี้นะครับผมสร้อยโอบจันทานะครับผมน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะเราต้องให้ได้ให้โดนนะสำหรับสร้อยโอบจันทานะครับผมแล้วก็อยากจะให้มันพ่วงร่มติดมาด้วยนะครับผมสัก2ชิ้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดเราได้ร่มสัก2ชิ้นเราจะหยุดเปิดเลยนะครับผมคือเป้าหมายของเราคือร่มจันทา2ชิ้นนะครับผมหรือสร้อยสัก2ชิ้นก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมก็เดี๋ยวเราไปเปิดชิมลางก่อนนะ200 ruby เลยท่านผู้ชมมา ปั๊บนาฬิกาหัวกะโหลกนะครับผมโล่แห่งความสับสนนะฮะ โล่แห่งความสับสนใหม่แล้ว ก็สับสนไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้ครับผมบูมแมลงพลังสายฟ้าครับผมจัดไปปิวไปกับสายลมครับผม200 ruby ครับผมไปกันต่อนะฮะ มา กดเลยก็แล้วกันบัก แหวนสายฟ้านะครับผมบับปืนแมกนัมไฟนะครับผม เกราะฟินิกโอ้โห โอ้โหไม้คทาแห่งเกียรติยศ สร้อยอยู่ไหนวะ ร่มอยู่ไหนวะไปต่อฮะจังหวะนี้ ไปแบบไม่รีรอนะเรามีการันตีอยู่นะครับผม ก็ไม่อยากให้มันสุดถึง35ครั้งหรอกนะถ้าเกิด มันจำเป็นที่จะต้องทำเราก็ต้องทำนะครับผม บูมเบลแรงครับผม ก็ยังไร้วี่แววนะมีเกลือมาเป็นกระสอบกระสอบเลยนะท่านผู้ชมไปกันต่อฮะจังหวะนี้เปิดออกมาครับผมลูกแก้ววิ่งมาแล้ว6ลูกนะครับผมมาขอสักลูก โอ้โห5ดาวก็มาเยอะเกิน โอ้7ดาวอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้ my god โอ้นี่เกียร์หรือเกลือครับเนี่ย โอ้พระเจ้า ไปกันต่อนะฮะท่านผู้ชม กดเลยฮะบับ ฮึบโอ้โหดาบคริสตัลนะฮะต่างหูผีเสื้อเล่าลงเตรียมก็มาครับผมมีแต่เกียร์แบบสมัย30ปีที่แล้วนะฮะ ไปกันต่อครับผมมา คือมันต้องได้ว่ะทุกคนโอ้ my god คือมันต้องเกลือจัดๆเลยโอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้โหครับกี่ครั้งแล้วเนี่ยโอ้ยเกลือเกิน มาครับผมเดี๋ยวขอไปดูภารกิจพิเศษนะภารกิจพิเศษเอาอีก2ครั้งเราจะมาเปิด เกียร์อุปกรณ์อันนี้ได้นะ15ครั้งขอให้เป็น7ดาวก็แล้วกันนะทุกคนนะมาดูว่าเราจะโชคดีหรือเปล่านะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปเปิดเกียร์กันต่อเลยนะครับ ไปครับผม บับ ฮึบ แว่นฟีนิกซ์เนี่ยครับผม โอ้เป็นปืนชั้นเยี่ยมลีโอนาร์ดนะฮะเป็นปืนชั้นเยี่ยมลีโอนาร์ด เกียร์จันทราอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้7ดาวที่หายากจัดๆเลยนะครับผมคือตั้งใจมาเปิดมันไม่ค่อยออกนะแต่ถ้าเกิดแบบมาแอบมาเปิดนี่ออกดีนะทุกคนออกดีมากๆคือแบบมาหลอยเปิดอะครับผมหลอยเปิดทีละ200 ruby นะครับผม มันจะติดดีมากเลยนะไปเราไปลุ้นที่ภารกิจพิเศษกันหน่อยกันละกันนะมา ลุ้นนะต้องลุ้นนะขอเป็น7ดาวนะสุ่มจากอุปกรณ์6หรือ7ดาวนะขอเป็น7ดาวนะขอให้ไม่ เกือ เป็นโล่รัศมีจันทราครับผมทุกคนโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ โอ้ อะไรกันครับเนี่ยอีก10ครั้งนะเดี๋ยวเราไปลองอีกสัก10ครั้งนะแต่ครั้งนี้เราจะไปแบบรวดเร็วนะ10ครั้งเราจะกดแบบยิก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 เลยนะครับผมท่านผู้ชมครับไปกันเลยครับผม เอาละครับผมก็เปิดไปหลายครั้งเลยนะครับผมได้เป็นเกียร์7ดาวมา2ชิ้นนะเดี๋ยวเราไปดู ภารกิจพิเศษของเรากันหน่อยนะโอเคครับผมครบ25ครั้งพอดีนะฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มอุปกรณ์7ดาวกันนะครับผม1ชิ้นนะครับผมลุงยุทธเนี่ยจะขอเป็นร่มนะครับผมหรือสร้อยก็ได้นะร่มหรือสร้อยก็ได้นะท่านผู้ชมมาครับผมมา ปั๊บ อึ๊บ ปั๊บโอเคเป็นร่มมา1ชิ้นนะครับผมก็25ครั้งนะฮะ ได้ร่มมา1ชิ้นครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมภารกิจพิเศษเรานะฮะเหลืออีกนะเหลืออีก10ครั้งนะ10ครั้งเรามี ruby อยู่ 5,000 ถ้าเรากด10ครั้งเราจะเสีย ruby ไป 2,000 ruby นะครับผมเพราะฉะนั้นเรา จะต้องเปิดต่อนะครับผมเอาละครับผมเราไปลุยต่ออีก10ครั้งสุดท้ายนะครับผมแล้วลุงจะไปเลือกเอาร่มนะฮะเราไปเลือกเอาร่มอีกอันหนึ่งแล้วมาดูว่า10ครั้งระหว่างทางที่เรากดเนี่ยจะได้7ดาวมาอีกหรือเปล่านะครับผมวงการเกม LINERangers เนี่ยถ้าเติมนี่มันออกยากจริงๆนะแต่ถ้าโปรปั๊มของนี่มันออกง่ายๆนะท่านผู้ชมไปครับผม กดแบบรวดเร็วเลยนะครับผม <coughs> มาครับ <coughs> เฮ้ย โล่สะท้อนจันทรานะครับผมระหว่างทางโอเคครับผมก็ถือว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือนะก็ถือว่ามี7ดาวติดไม้ติดมือมาอยู่นะครับผมไปต่อฮะ ปั๊บไปแบบรวดเร็วเลยนะเราจะเปิดไปแบบรวดเร็วเลยนะปั๊บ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  โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรออกมานะมีแต่6ดาวนะครับผม6ดาวกากๆนะครับ โอ้โหไม่ใช่6ดาวนะ5ดาว5ดาวกากๆนะผมก็6ดาวก็มีอยู่นะอันนี้ก็ได้อยู่นะครับผมสำหรับคนที่เล่นใหม่เนี่ยกระเป๋าออก skill อันนี้นี่คือมีความจำเป็นมากๆเลยนะครับผมไปปั๊บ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  ก็ยังไม่มีอะไรในกอไผ่ครับผมไปครับผมปั๊บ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 เอาล่มมาท่านผู้ชมล่มมาฮะโอ้โหคราวนี้แหละฮะล่ม2อันแล้วนะครับผมท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวไปดู part ก่อนนะครับไปดูภารกิจพิเศษของเรากันก่อนเหลือกี่ครั้งนะฮะท่านผู้ชม เหลืออีก3ครั้งนะครับผมเราก็ต้องไปเปิดให้มันจบไป3ครั้งเนี่ยครับผมไป 3 ครั้งนะ3 ครั้งนี่เราต้องไปลุ้นกันหน่อยกันแล้วกันนะผู้ชมนะวงการเกม LINERangers เนี่ยจะทำกับลุงแบบนี้ไม่ได้นะต้องให้ล่มมาอีกอันนึงนะครับ ปั๊บ ดาบคริสตันนะครับผมแว่นฟิซานิกครับผมแล้วก็รองเท้าปีกกระเมฆนะครับผมปืนเมฆนำไฟครับผมดาบสีดำขวานลมโอ้โหครับผมครั้งที่1เนี่ยครับผมมีแต่เกลือเป็น กองเป็นกอง5ดาวเป็นกำเป็นกำเลยนะครับภาพกระบี่คู่ครับผมเลื่อยคมลาวาโอ้โหไม่มีของดีเลยครับผมมีแต่ของไม่ดีนะฮะไปครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายแล้วเราไปเลือกเอาล่มกันดีฟ้าป้าบูมเบอแรงพลังอะไรวะ ป้าบคอนหัวกะโหลกโอ้โหกระเป๋าปีกแห่งความมืดหมวกกะโหลกไฟครับผมตำราพิชัยยุทธของโจ๊กกกนะครับผมก็ เรียบร้อยไปเราไปการันตีกันดีกว่า เราไปการันตี กันดีกว่านะผมเลือกเลยนะครับผมเลือกเราจะเลือกเอาร่ม นั้นดีที่สุดเลยนะครับผมบาบเขาให้โอเคครับผมก็เลือกเอาร่มนะครับผม ปั๊บ เรียบร้อยร่มอีกแล้วเพราะว่าร่มเนี่ยมันมีพลังโจมตีรวมนะผมซึ่งจะเป็นทั้งเวททั้งกายภาพนะใส่สายไหนก็ได้นะแล้วก็ มันมีลด cooldown ranger แล้วก็มีต้าน skill มาครับผมอันนี้สำคัญมากๆเลยมีต้าน skill มานะครับผมเราไปใส่ได้ทุกสายนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปเลือกที่จะใส่สายไหวพริบนะถ้าเกิดใส่สายไหวพริบนี่ก็เลือกออฟสี่เป็นพลังชีวิตจะดีมากๆเลยนะครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเปิดกาช่าเกียร์35 ครั้งของID King เนี่ยครับผม King Engine เนี่ยครับผมก็เราก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆของลุงยุทธที่ ลงนะครับผมหรือจะไม่พลาด stream ที่ลุงยุทธ stream ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมก็ยังไงวันนี้ลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย